สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ผมกำลัง นั่งรถในเส้นทาง อาร์ หนึ่ง เอ หนึ่ง ของจังหวัด สะหวันนะเขตประเทศลาว บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ สวยงามบ้างไหม ตอนนี้อากาศที่ประเทศลาว ร้อน จัดมาก ช่วง เดือนกุมภา ถือว่าอากาศร้อน พอสมควร นี่คือบรรยากาศ ในถนน ในตอนกลางคืนก็ จะมีไฟเปิด เปิดไฟ สวยสว่างงาม แต่กลางเว็นก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง เอายังไงบ้าง บรรยากาศประเทศเรา พอจะสู้ บ้านคนอื่นได้ไหมถนนแบบนี้ อากาศร้อน ขี่มอเตอร์ไซค์ น่าจะไม่ไหว ถ้าจะไปทางไกล ทางข้างหน้า ก็จะเป็นวงเวียน เขาเรียกว่าวงเวียนอาเซียน เพราะว่า มันมี ธงอยู่ ทุกประเทศของอาเซียน ประดับ อ้อมล้อม อ้อมแอ้ม ในตอนกลางเว็น รถมันจะบ่หลายปานใด พอตกแลงๆมา รถมันสิหลายแหน่ เพราะว่า เขาเลิกเวียก อันนี้ถนน อ้อมเมืองหรือ ริมเมืองนั่นเอง รถจะบ่หลายเพราะว่ามันเป็นตอน ตอนบ่ายๆ ถ้าเป็นตอนแลงๆนี่หลายพอสมควร นี่คือ วงเวียนอาเซียน เห็นไหมครับถุงไทย ธุงไทยเนาะไม่ใช่ถุงไทย ผมเว้าไทยผิดๆถูกๆ เพราะว่าผมผมฝึกเว้าไทยผมจะได้ไปอยู่ไทย นี่บริษัท เอส เค สวรรค์คำ จบเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอบคุณมาก